และไปทางขวาเล็กน้อย
ครับสวัสดีครับ ใครครับ
โอ้ท่านไปดอกผาได้ลูก
ซ่าหรอว่าคนมา
ให้เพิ่นอยู่ทางขวาคนละทางคนรับฝั่งหนึ่งคนให้ ลิโอหน่อยมาหนีก็เลยว่ามาเก็บกันยาก ขึ้นมาหมดก่อนเราผู้ชายค่อยปิด
มามามาสลับมา
เอาไงคะ
ยักษ์มาแม่ชู่มาเห็นได้นั่น
เดี๋ยวผมจะโฟกัส
วันนี้มาแจกของผู้ที่ โดน โควิดนะคะ กักตัวอยู่ที่สนามของดอนจานนะคะ วันนี้ของอุปโภคบริโภคทุกอย่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้มีโปรแกรมไปไปไหนต่อครับ
อ๋อ จะไปทางตำบลคลองขามค่ะ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีที่กักตัวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ครับ
อยู่ที่นู่นค่ะ
อยากให้ท่านไลออนให้กำลังใจ ผู้ผู้ผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านที่ติดเชื้อโควิด หรือที่กำลังกักตัวอยู่นะคะ สู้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 ค่ะ
เราจะผ่านโควิดไปด้วยกัน
ค่ะ ขอให้ผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ
วันนี้ดีใจและยินดียิ่งที่ได้ออกมาช่วยสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้กักตัวและผู้ติดโควิด ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษา อสมทุกๆท่าน และก็ขอเป็นกำลังใจในนามประธานเขตไลออนที่ สิบสาม ภาค สามศูนย์หนึ่ง อี แห่งประเทศไทย ขอให้กำลังใจสู้ๆนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันค่ะ